ก่อนจะรับพรก็ ทำจิตใจให้สบายๆก่อน ทำใจ ให้สงบ เป็น พื้นฐานของ บุญ บุญมาจาก จิตใจดีจิตใจงามจิตใจสงบ เมื่อปรารภถึงการให้ทาน ก็มาจากจิตใจ เมื่อจิตใจดีแล้วก็ประคับประคองรักษาจิต ให้ดีตลอดไป จิตใจถ้า มันไม่สงบแล้วรู้สึกมันมีแต่เรื่องปัญหาเยอะ เรื่องภายนอกยกไว้ เรื่องภายในของตนเอง เพียงความคิดที่หมกมุ่น อยู่กับ ตัวเอง ปัญหาของตัวเอง มันก็ยุ่ง พอแรง ถ้าไม่มี วิธีการ ปฏิบัติต่อจิตใจ แล้วทุกชีวิตในโลกนี้ จริงๆหลักธรรมคำสอนถึง พระพุทธเจ้าของเราพระองค์ทรงรู้ทรงเห็นตรัสไว้ดีเนี่ย ที่ว่า สัตว์ทั้งหลายย่อมไหลไปสู่ กระแสของตัณหา เหมือนมีปัญญาแต่ก็ไม่มีปัญญา ถ้าพูดว่าไม่มีปัญญานี่ไม่ค่อยจะพอใจเนาะ ทุกคนก็มีความรู้ ในความหมายของธรรมะ หรือความหมายของพระพุทธองค์ทรงหมายถึง ปัญญาที่ ยังรู้หรือรู้เห็นตามเป็นจริง นั่นคือความหมายที่ ใช้คำว่า มีปัญญาหรือไม่มีปัญญา ในหลักธรรมคำสอน ถ้าทางโลก แสดงความรู้ เขาก็บอกว่าปัญญา ความรู้ที่ บางทีเราไม่รู้แต่คนอื่นรู้ เราก็บอกว่าคนนั้นมีปัญญาเนี่ย แต่ว่าความรู้อันนั้น มันเป็นความรู้ ทางโลกเป็นความรู้ที่ สนอง ตัณหาหรือความอยาก ดังนั้นความอยากมันจึงไม่มีที่สิ้นสุด ของหมู่มนุษย์หรือสัตว์ทั้งหลาย ความอยากยังไม่สิ้นสุดแต่ชีวิตมันสิ้นสุดก่อน มีภาษิตบทหนึ่งที่พระองค์ทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อมโนรถ หรือจิตใจของคนเนี่ย มโนรถของสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ยังไม่ถึงที่สุด มัจจุราชคือความตายก็เข้ามาตัดชีวิต ของสัตว์ทั้งหลาย ให้จม ลงสู่สมุทรคืออบายสี่ดุจห่วงน้ำใหญ่ หลากเข้ามา ท่วมชาวบ้าน ผู้หลับอยู่ฉะนั้น เห็นไหม แล้วมีใครที่ เต็มตามความประสงค์ก่อนที่จะสิ้นใจมั้ง จริงๆไพเราะนะภาษิตนี้ ท่านใช้ว่ามโนรถคือความประสงค์หรือความปรารถนาของสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ยังไม่ถึงที่สุดเลยแต่ว่ามัจจุราชเอาไปก่อน คือความตายเนี่ยความตายมันมาตัดรอนก่อน แล้วมีสักกี่คนนะ เวลา บั้นปลายของชีวิตมันก็ยัง พะวักพะวงยังคิดโน่นคิดนี่ห่วงโน่นห่วงนี่นะเห็นไหมมันไม่เต็มนะ มันไม่เต็มตามความประสงค์ยังไม่เต็มตามความปรารถนาเนี่ย ก็เคยไปคุยกับคนใกล้ๆจะสิ้นเนี่ย มันก็มีนะมันก็มี บางทีก็ห่วงโน่นห่วงนี่แต่ถ้าคนมีพื้นฐานธรรมะเห็นได้ชัดเนี่ย เห็นชัดเจนว่า มันถึงที่สุดแล้วก็ต้องทำใจ อย่างน้อยๆคำพูดคำนี้มันก็ทำให้ชื่นใจได้นี่ ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเนี่ย มันถึงที่สุดแล้วก็ทำใจ ยังดีกว่านะ ดีกว่าที่ ลมหายใจสุดท้ายเนี่ย ตายไปเพราะตัณหาหรือความอยากเนี่ย นี่ท่านนี่บอกว่าท่านสรุปท้ายว่า เหมือนห้วงน้ำ หลากมาทับถมเนี่ย ชาวบ้านที่หลับอยู่ แต่ในที่นี้ท่านว่า ไปสู่อบายแต่ท่านเปรียบเทียบห้องน้ำ เหมือนกับมันซัดพาไปสู่มหาสมุทร เหมือนน้ำท่วมใช่ไหม ซัดไปมหาสมุทรแต่ในธรรมะท่านบอกว่าซัดไปสู่อบาย อบายทั้งสี่นั่นแหละ อบายสี่ นั่นคือผู้ที่อยู่ด้วยความประมาทนะ แต่มันชีวิต ที่ดำเนินไป ถ้าอยู่ด้วยความประมาทแล้วเนี่ย แหมภาษิตท่านก็บอกเดี๋ยว มีชีวิตอยู่ก็เหมือนตายแล้ว เหมือนตายอยู่อย่างคนตายว่างั้นแต่ พระองค์ทรงตรัสว่า คนมีใจที่ไม่มั่นคงนะ ไม่มีความรู้ อยู่ด้วยความประมาท ผู้ประมาท แม้อยู่ในป่าคนเดียวก็ข้ามพ้นมฤตยูไม่ได้ คือต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่นั่นเองเนี่ย เห็นไหม ถ้าอยู่ด้วยความประมาทเนี่ยแม้จะ ไปทำเพียรบำเพ็ญตบะอยู่ในป่าคนเดียวเนี่ยแต่อยู่ด้วยความประมาท ก็ไม่แคล้วคลาดจากมฤตยู หรืออบายภูมิว่างั้นแต่ มานั่งพิจารณาโอ้พระองค์นี้ทรง ตรัสไว้เรียกว่า ครอบคลุมได้หมดนะแม้แต่ผู้ปฏิบัติเองเนี่ยบางทีมันก็เกิดมานะได้ เกิดอัสมิเกิดมานะถือดีถือตนว่าดีว่าเก่งเราได้ปฏิบัติเราดีกว่าเขามันมาตรงนี้เลยนะ ไปอยู่ที่ไหนมันถ้ามันมีตัวนี้แล้วนะโอ้โห ไปไม่ได้เลยไปไม่รอดนะ ไม่พ้นเงื้อมมือของมัจจุราชหรือตัณหาเนี่ย ฉะนั้นที่กล่าวเบื้องต้นว่าปัญญาคำว่าปัญญาเนี่ย มันคนละเรื่องกับทางโลกเลย โลกนี้เราศึกษาหาความรู้จริงนะ แต่มันเป็นยาแข่งขันเพื่อชิงดีชิงเด่น หรือเพื่อเอารัดเอาเปรียบเพื่อจะให้ได้มากเนี่ย มันน่าคิดเหมือนกันนะ แล้วทุกคนก็เป็นอย่างนั้นด้วยเนี่ย จะปัญญาดีขนาดไหนให้วุฒิกันสูงขนาดไหนมันก็เป็นอย่างนี้เนี่ย ที่เห็นได้ชัดในยุคปัจจุบันนี่ไหมที่ว่า โลกเจริญหรือว่าประเทศที่เจริญแล้วเนี่ย มีไม่เอารัดเอาเปรียบมีไหม เห็นได้ชัดไหม มันก็เบียดเบียนคนที่ด้อยกว่าอยู่ประเทศที่ด้อยกว่าเนี่ยอยู่ในเงื้อมมือเนี่ย มันก็เห็นได้ชัดนี่ก็คือแสดงถึงความรู้เหมือนกันนะ แต่มันรู้ไม่ดีอะ รู้ไม่ดีเนี่ย ถ้าเป็นปัญญาที่เห็นชัดเลยที่พระองค์ทรงตรัสไว้เป็นพันๆปีมันโลกิยะปัญญานะ ปัญญาโลกมันก็เพื่อที่จะเอาโลกอะ โลกทั้งโลกต้องเป็นของฉันคนเดียวเนี่ย ถ้างั้นมันจะลบกันทำไมตีกันทำไม แย่งกันทำไม นั่นคือเราเห็นชัดเลยว่า เรียกว่าปัญญาก็ปัญญาเถอะแต่ปัญญาเพื่อทำลายนะ ไม่ได้เป็นปัญญาเพื่อความสงบระงับทีนี้มาเปรียบเทียบกับคำสอนของพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย สอนเรื่องปัญญาไปคนละทิศละทางเลย เราเห็นได้ชัดเลยว่า ยิ่งมีปัญญามาก ยิ่ง สงบมากยิ่งดีมากยิ่งเย็นมาก ยิ่งไม่วุ่นวายว่างั้นแต่ มันไปคนละทางเพราะปัญญาทางนี้ยิ่งปัญญามากยิ่งเสียสละมาก คนที่มีจิตใจสูงคือคนมีจิตใจเสียสละนะ เมื่อจิตใจเสียสละมันจะไปเบียดเบียนใครไปแย่งใครเนี่ย นั่นก็ไม่มีมีแต่คิดจะส่งเสริมมีแต่คิดจะให้ มีแต่เมตตากรุณาขึ้นมาเนี่ย มันเลยเห็นชัดเลยว่าโอ้ปัญญาเนี่ย ท่านจึงใช้คำว่าโลกุตระปัญญาเนี่ย ปัญญายิ่งปัญญาสูงส่งมากเลยปัญญาที่ประกอบด้วย ความเมตตา <coughs> นี่ อย่างพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายเนี่ย มีพระปัญญาแล้วก็มีเมตตาสมบูรณ์บริบูรณ์ใช่ไหม นั่นคือปัญญาแล้วก็ องค์ประกอบที่เห็นชัดคือเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา มีพรหมวิหาร <coughs> ไม่เลือกเลยไม่เลือกเนี่ยในละใครก็ตาม มีความปรารถนาอยากให้พ้นทุกข์ทั้งหมดเนี่ยเห็นไหมมันแตกต่างกัน ถ้าปัญญาทางโลกเนี่ย มันคิดจะเอาคนที่ ด้อยกว่าคนที่มีกำลังน้อยกว่าเอาง่ายกว่าเนี่ย มันจะเอาอย่างนั้นนะ แม้แต่เอายากแต่ก็จะหาวิธีเอาอย่างนี้ มันแตกต่างกัน มันก็เลยไม่สงบไม่สุข ไม่ใช่ความสุขเนี่ย ฉะนั้นเราเห็นได้ชัดเลยว่าโอ้ในหลักพุทธศาสนาแต่เสียดายตรงที่ว่าเนี่ย เมื่อโลกเจริญแล้วมันกลับหันหลังให้สิ่งนี้ หันหลังให้ธรรมะทั้งที่เป็นประโยชน์ต่อโลกต่อการดำเนินชีวิตทุกชีวิตเนี่ย เมื่อวานยังคุยกับโยม น่าเสียดายน่าเป็นห่วงเนาะ สมัยนี้กับสมัยก่อนมันก็คงจะไม่แตกต่างกันหรอก ที่แตกต่างก็คือมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมา แต่ถ้าไม่มีมหาบุรุษเกิดขึ้นมามันก็เหมือนกัน มันเป็นอย่างนี้โลกมันก็เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดเนี่ย มันไม่ต่างเนี่ย แต่มันต่างตรงที่ว่ามีบุคคลพิเศษเกิดขึ้นมาเนี่ย มาให้ความรู้นะ มาแนะนำ ในการดำเนินชีวิตของสัตว์ทั้งหลายที่ดำรงอยู่เนี่ย เพราะถ้าไม่มีธรรมตัวนี้มันก็ไปด้วยความหลงเนี่ยทุกคนก็อย่างที่พูดเบื้องต้นว่า ไปสนองตัณหาหรือความอยาก ซึ่งไม่มีใครเต็มตามความประสงค์เลยดังพุทธภาษิตที่เอายกขึ้นมาพูดให้ฟังเนี่ย ความปรารถนาหรือมโนรถยังไม่สมปรารถนาอะไรกันนะ ทุกคนก็เป็นอย่างนั้นก็ตายไปก่อน ตายไปก่อนยังไม่เต็มอิ่มเหมือนกันแต่ยังไม่อิ่มเลยอะ อะไรที่ต้องการมันยังไม่อิ่มยังไม่พอเลยแต่มันก็ตายไปก่อนแล้วเนี่ย โลกมันก็เป็นอยู่ลักษณะนี้เนี่ย แต่พระองค์กลับมาชี้ให้หาสุขชีวิตที่แท้จริงนะเมื่อต้องการค้นหาความสุขนี้ก็บอกทางแห่งความสุขให้ แม้ระยะชีวิตสั้นๆเนี่ย ก็ยังชี้ทางหาความสุขคือความสงบให้เนี่ย คนที่อยู่ด้วยความไม่ประมาทเนี่ยอยู่วันๆอยู่ด้วยความไม่ประมาทมันก็สร้างความสุขให้เกิดขึ้นได้ในปัจจุบันเนี่ย สุขได้อย่างไรคือมันท่านสอนให้ลดละความอยากความต้องการ ถ้ามันต้องการก็ให้ต้องการพอเหมาะพอดีดีพอใจในสิ่งที่มีที่ได้ในวันนี้ในขณะนี้ มันก็เลยได้สุขในปัจจุบันเนี่ย อนาคตก็ไม่ต้องไปคิดคำนึงอะไรมากเนี่ยให้ปัจจุบันมันดีก็แล้วกันเนี่ย มันน่าคิดตรงนี้แหละเนี่ย ถ้ามันดีในปัจจุบันได้ก็ไม่สงสัยอนาคตถ้าคนเข้าถึงตรงนี้นะ เข้าถึงธรรมะที่แท้จริงว่าถ้าเห็นปัจจุบันชัดแจ้งด้วยปัญญาจริงๆเนี่ย มันไม่ได้สงสัยเรื่องอดีตเรื่องอนาคตเนี่ย เพราะว่าอดีตกับปัจจุบันหรืออนาคตมันก็เป็นเรื่องเดียวกันเนี่ย แต่คนไปหลงอดีตกับอนาคตแต่ลืมปัจจุบันเฉยๆเนี่ย แต่ถ้า สนใจโอ้ทุกสิ่งอดีตหรืออนาคตมันเป็นเรื่องของปัจจุบัน เราก็จะได้มาสนใจในปัจจุบันมากขึ้น มันก็เข้ากับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงสอนให้อยู่กับปัจจุบัน ถ้ามันจะสุข ก็คือปัจจุบันเนี่ยถ้าไปหวังสุขข้างหน้ามันไม่เจอเห็นไหม มันไม่เจอหาไปมันก็ยังไปเรื่อย เหมือนกับมันหลอกไปเรื่อย ท่านอุปมาดีท่านบอกว่าเหมือนเขาล่อสัตว์เนี่ย เขาล่อสัตว์ให้ไปหลงเข้ากรงของเขาเนี่ย ก็จะให้กินทีละ ขยับไปมันอร่อยฮะอร่อยก็ตามไปเรื่อยตามไปเรื่อยแต่มันไม่เต็มอิ่มนะ เหมือนเขาเอาสัตว์มาใช้งานนะเขาไม่ให้กินอิ่มนะถ้ากินอิ่มแล้วมันใช้ไม่ได้ <laughs> เขารอเอาให้มันกินพอโอ้ยกำลังอร่อยอร่อยเนี่ยก็ไม่ให้ใช่ แล้วก็ค่อยจะใช้มันทีก็เอามาอีกทีนี่ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายทั้งอุปมาก็เหมือนลักษณะนี้มันถูกเหยื่อล่อนะ ถูกเหยื่อล่อให้เราหลงไปมันก็เลยไม่เต็มตามความประสงค์เลยเนี่ย ฉะนั้นมันจะหาความสุขได้ตรงไหนล่ะทีนี้ชั่วชีวิตหนึ่งก็ ยังมองไม่เห็นเลยความสุขที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่หลักคำสอนธรรมะที่ว่าถ้าเราแสวงหาความสุขข้างหน้ามันจะไม่เจอเลย ถ้าเราหาความสุขได้ในปัจจุบันนั้นคือเราจะเห็นแม้สุขในอนาคต เห็นไหม ถ้าไม่เห็นสุขในปัจจุบันอนาคตก็มืดมนเนี่ย ถ้าเห็นสุขในปัจจุบันมันก็จะโอ้นี่เหตุของความสุขมันอยู่ตรงนี้ เมื่อทำเหตุให้เกิดสุขได้เนี่ยตรงนี้อนาคตก็ไม่สงสัยแล้ว เพราะว่าเหตุปัจจัยของความสุขคือมันตรงนี้เราก็เห็นแล้วเนี่ยก็สั่งสมปัจจุบันเดี๋ยวมันก็ เป็นอดีตเป็นอนาคตของมันเองอะอนาคตไหลมาผ่านปัจจุบันก็เป็นอดีตเองอะ นี่มันก็เลยดี ยิ่งพิจารณาที่พระองค์ทำไมสอนให้อยู่กับปัจจุบันนะถ้าเราพิจารณาปัจจุบันจริงๆโหเห็นชัดเลยนะ ถ้าอยู่กับปัจจุบันได้เนี่ยคือเราสามารถที่จะอยู่กับโลกได้เนี่ยปรับตัวได้เนี่ย ไม่ต้องไปวักพะวงเรื่อง <laughs> อนาคตมากเกินไปนะ นี่มันเครียดนะถ้าว่าไปแล้วเครียดมากนะ มันความอยาก มันไปข้างหน้านี่โอ้โห อยากให้เป็นอย่างโน้นอยากให้เป็นอย่างนี้ ลืมปัจจุบันไปเลยนะ บางคนก็เป็นลักษณะนี้ สิ่งที่ตนมีตนได้ไม่ยินดีไม่พอใจเนี่ยอย่างคนมีน้อยมี ไม่มีทรัพย์สมบัติมากเนี่ย แต่ไม่ได้มองดูปัจจุบันก็เลยไม่สามารถพัฒนาปัจจุบันได้ มันมีแต่ มองอนาคต ข้ามปัจจุบันไป สิ่งที่ควรทำในปัจจุบันก็เลยไม่ได้ทำเนี่ย พอไปวาดหวังเรื่องอนาคต ไปนอนแต่ฝันเรามันก็เลยไม่ได้สักที <laughs> จะฝันได้อย่างโน้นอย่างนี้ นี่ อันนี้ไม่ได้พูดเฉยๆคือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านสอน ให้ดูตัวเองในปัจจุบัน เห็นไหมท่านหลวงพ่อชาท่านสอนง่ายมากเลยใช้ภาษาง่ายๆนะ รู้ว่าจนก็ขยันหน่อยที่ <laughs> พูดง่ายๆจะไปขี้เกียจเหมือนคนเขารวยเขาไม่ทำอะไรเขาก็ได้กินอย่างนี้มันจะได้เลยท่านว่า ถ้ารู้ว่าจนขยันหน่อยอย่างน้อยมันก็ได้กินท่านบอก กินไม่อิ่มมันก็ได้กินเนี่ย ถ้าไม่ทำมันไม่มีเลยอะแต่ถ้าขึ้นชื่อว่าทำแล้วนั้นคือเหตุปัจจัยของมันเนี่ย นี่ ฉะนั้นมันก็เลยเป็นธรรมะเป็นหลักธรรมที่สามารถเอาไปเปรียบเทียบได้ทุกเรื่องทุกอย่างเนี่ย ถ้าบุญน้อยก็ทำให้มันเยอะมันก็เลยง่ายขึ้นใช่ไหม โอ้ยเราเป็นคนบาปเนี่ยรู้ว่าบาปมันไม่ดีก็ละซะสิมันก็จะเห็นได้ง่ายขึ้นนะ แต่ว่าความดีมันเป็นความสุข โอ้ยบุญน้อยบุญน้อยยิ่งไม่ทำเลยมันก็ยิ่งไม่มีนะ นี่ แหละมันก็เข้ากับที่หลวงพ่อท่านว่าหลวงปู่ท่านว่า ยิ่งไม่มียิ่งขี้เกียจมันก็ยิ่งไม่ได้กินเลยแหละ ถ้าไม่มีขยัน ไม่น้อยมันก็ได้กินนะแต่มันขยัน นี่คือหลักธรรมบางทีเราก็มองข้ามไป มองข้ามไปนี่พอเรามันสนองความอยากเนี่ย หรือว่าตัณหานี่ มันดึงไปตลอดโดยที่ไม่รู้ตัวนะ แม้แต่การศึกษาการอะไรก็เพื่อสนองตัณหาหมดเลยแต่เราก็ไม่ได้เฉลียวใจเลยอะ มันก็เลยหาความสุขไม่เจอเนี่ยหาความสุขไม่ได้เนี่ย บางทีมีแล้วมันน่าจะพอน่าจะ มีความสุขแล้วมันก็ยังไม่สุขเลยอะ พิจารณาถึงธรรมะโอ้มันเห็นได้ยากจริงๆเนาะ เห็นได้ยาก บางคนก็แสวงหาทรัพย์อยากได้ทรัพย์มาพอได้ทรัพย์มากับไม่สามารถที่จะเอื้ออำนวยให้เกิดความสุขแก่ตนเองได้เลยเนี่ย ตั้งแต่ที่มีมากเลย มาก มากจนกังวลในทรัพย์เนี่ย บางทีไปฝากไว้ก็ไม่พอใจเอาไปฝังไว้เอาไปซ่อนไว้เอาไปอะไรไว้มันเห็นไหมมันทุกข์ไหม มันทุกข์มากเหมือนกันนะทุกข์เพราะไม่มีก็อย่างหนึ่งทุกข์เพราะมีก็อย่างหนึ่ง มันก็ทุกข์เหมือนกันนี่จะเรียกว่า ถ้าขาดปัญญาจริงๆมันเป็นอย่างนี้ แม้จะเรียกว่ามีปัญญามากเนี่ยแต่มันก็ไปคนละทางเลยนะ ปัญญาเพื่อที่จะรักษาปัญญาเพื่อแสวงหามันเป็นโลกนะ มันไม่ใช่ปัญญา เห็นแจ้งเห็นจริงว่าสิ่งนี้มันเป็นปัจจัยเครื่องอาศัยที่เราแสวงหาเพื่อการดำรงชีวิตให้เกิดสุขนะมันไม่ได้มองตรงนี้เนี่ย บางคนมีมากๆกับกินลำบาก ซื้อกินดีๆก็ไม่อยากกินกลับกลายเป็นว่าไม่ได้ รักษากาย หรือว่าไม่ได้บำรุงสุขภาพร่างกายให้ดีเลยกลัวมันจะอดกลัวมันจะหมดอย่างนี้ก็ยิ่งแย่ไปอีกเห็นไหมเนี่ยนี่เรียกว่ามันใช่ปัญญาที่แท้จริงไหม ปัญญาที่แท้จริงนะ จะเห็นอย่างพระพุทธเจ้าท่านสอนนี่ให้เรียนรู้รู้จักให้ขยันแสวงหาไม่ได้ขัดโลกเลยนะ แต่ว่าขยันหาแสวงหาให้ถูกทางนะให้ถูกต้องนะ ได้มาแล้วต้องใช้ให้เป็นนะ ใช้มันทรัพย์นั้นมันเป็นปัจจัยเครื่องอาศัยในการดำเนินชีวิตเท่านั้น ถ้าจบชีวิตมันก็ไม่มีอะไรแล้วทรัพย์อันนี้มันก็เป็นของโลกแล้วเป็นของคนอื่นแล้วเนี่ย แต่ที่เราได้มาเราต้องใช้ให้เป็นใช้ให้ถูกให้เกิดประโยชน์ทั้งภพนี้ภพหน้าด้วย ใช้ให้ได้ทั้งปัจจุบันและอนาคต บอกไว้เลยอ่ะ ถ้าใช้ไม่เป็นได้มาใช้หมดเลยมันก็หมดจริงๆอ่ะ ท่านก็เลยแบ่งไว้หน่อยสิ ได้มาก็แบ่งกินส่วนหนึ่ง เอาไปใช้โน่นใช้นี่จับจ่ายใช้สอยส่วนหนึ่งเก็บไว้เผื่อเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างก็เก็บไว้หน่อยเนี่ย หรือว่าให้ทานก็คือบำรุงบิดามารดาสมณพราหมณ์ ผู้มีพระคุณหรือเลี้ยงลูกเต้าอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องคิดต้องแบ่งไง ทีนี้ท่านกลัวไม่รู้ท่านก็เลยสอนละเอียดขนาดนี้ บางทีมานั่งหลับตาพี่โอ้ยเรา ก็ไม่รู้ขนาดนั้นเนาะ ทั้งที่เราเป็นคนแสวงหาอย่าง หาก็ไม่เป็นหามาได้แล้วก็ใช้ไม่เป็นเนี่ย มันก็นี่เห็นไหมปัญญามันต่างกันตรงนี้ท่านต้องมาชี้บอกหมด ทำไมต้องชี้บอกเพราะสงสาร <laughs> สงสาร กลัวจะไม่มีสุขนั่นเองแหละนะ อยากให้ได้รับความสุข เพราะการดิ้นรนแสวงหาเนี่ย เพื่อความสุขทั้งนั้นเลยเนี่ยแต่มันหาความสุขไม่เจอเนี่ย แต่ถ้าหันเข้ามาหาธรรมะจริงๆแล้วเนี่ยมาศึกษาธรรมะมันคำว่าความยินดีพอใจในสิ่งที่ตนมีตนได้นี่เท่านี้มันก็เกิดความสุขนะ โอ้ยเขามีเขากินอย่างนั้นก็เรื่องของเขาเรามีอย่างนี้ก็กินนี่ก็สบาย อย่าไปคิดเปรียบเทียบ เรามีแค่นี้เราก็กินได้อร่อยได้เนี่ย ถ้ายินดีพอใจนะ ถ้าไม่พอใจมันก็โอ้ยกระฟัดกระเฟียดแล้วเนี่ยเห็นไหมแต่สมัยเป็นเด็กมีเพื่อนนะ พักเที่ยงไปกินข้าวมันมีอาหารมันเตะกล่องข้าวเตะ <laughs> อะไรเนี่ยเห็นไหม เราไม่เคยเป็นเพราะเราไม่เคยเสี่ยมสอนมาอย่างนั้นนะ ไม่มีก็เอาเกลือมาโรยกับข้าวเหนียวก็กินได้ มันก็อร่อยได้เหมือนกันนี่เห็นไหมถ้ามันมีความพอใจนะใจมันไม่ไขว้เขวไปอย่างอื่นนะ เรากินเพื่อประทังความหิวเนี่ยเพื่อให้ดำรงอยู่ได้เนี่ยอะไรก็ได้มันก็อร่อยได้เหมือนกันนะ เนี่ยถ้ามันไม่พอใจปุ๊บนี่มันไม่อร่อยสักอย่างนะดีขนาดไหนมันก็ไม่เอานะ แต่ถ้าพอใจแล้วโอ้ยข้าวเปล่าๆก็ดี <laughs> กินได้อร่อยดีเหมือนกัน เนี่ยเหมือนพระมาปฏิบัติเนี่ยเวลาปฏิบัติฝึกหัดเนี่ยข้าวเปล่าๆมันยินดีพอใจในข้าวเปล่ามันก็อร่อยเหมือนกันนะฉันไปเคี้ยวไปภาวนาไปคือมันพอใจกับสิ่งของเราไง อันนั้นไม่ใช่ของเรานะ ของคนอื่นเขาจะไปอยากมันก็แค่นั้นนะ เรายินดีในของเราที่มีก็อร่อยได้เหมือนกัน นี่ก็เรียกว่านี่ใช้ธรรมะธรรมะอยู่กับ ปัจจุบันสร้างความสุขให้เกิดขึ้นได้ในปัจจุบัน ถ้าสร้างความสุขปัจจุบันไม่ได้อย่าหวังเลยอนาคตยากนะ แต่นั้นเราอย่ามองข้ามไปนะคำสอนย้ำแล้วย้ำอีกที่พระองค์ทรงย้ำนะ ปัจจุบัน ให้สนใจในเรื่องปัจจุบันดีที่สุดแม้แต่ความประพฤติการกระทำการปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ให้ย้ำในปัจจุบันไม่มีความรู้ก็เริ่มตั้งแต่เดี๋ยวนี้แหละเนี่ย เริ่มตั้งแต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ศึกษาหาความรู้ ยังไม่ทำ ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เหมือนกัน <laughs> จะคิดว่าพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้มันไกลเกินไป แต่เราจะมากจะน้อยก็ให้มันได้วันนี้ก่อน มันก็ยังภูมิใจว่าวันนี้ไม่ผ่านไปเปล่านะเราได้ทำนะ เราได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนแก่ผู้อื่นด้วยเนี่ย มันก็เกิดความภูมิใจแล้ววันเวลาไม่ได้เสียไปเปล่าๆวันคืนไม่ร่วงไปเปล่าๆเนี่ยเรายังได้ทำประโยชน์อย่างน้อยสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับตนเองได้นะมันก็เป็นประโยชน์แล้วละเนี่ย เราก็ เหมือนกับว่าวันนี้เราได้กินอิ่มกินอะไรแล้วมันก็ดีไปแล้ววันหน้าก็ค่อยว่ากัน <laughs> ให้มันอิ่มให้มีกำลังในวันนี้ก่อนเนี่ย ความสุขพลังแห่งความสุขถ้ามันสร้างขึ้นได้ในปัจจุบันนี้มันก็มีพลังที่จะต่อสู้กับอนาคต ถ้าสุขได้ในปัจจุบันอนาคตก็จะได้มีพลังในสร้างความสุขให้ยิ่งขึ้นไปได้นะ นี่คือธรรมะ แบบ ก็คงไม่ยากไม่ง่ายเนาะ <laughs> ก็ พอเข้าใจได้นะ นี่มันเป็นสิ่งสำคัญกับอยู่กับโลกปัจจุบันนี้เราต้องเจออะไรอีกเยอะมากนะ ชีวิตมันยังไม่เหลือไม่มากเท่าไหร่เนี่ย คือไม่มากนะใช้คำว่าไม่มากเลยละ เราท่านนั่งอยู่นี้ไม่มากนะ มองที่ผ่านมากับ อนาคต ที่เราจะไปนะอันไหนมันใกล้มันไกลกว่ากันนะ ฉะนั้นเราจะอยู่ลักษณะไหนที่จะให้มันเกิดความสุขสงบได้เนี่ย แล้วก็ต้องอาศัยธรรมะนี่แหละเนี่ย ทำมาก็พอแรงแล้ว เอามันพออยู่ได้ พอถึงลมหายใจสุดท้ายเนี่ย ถ้าอยู่ด้วยความไม่ประมาทแล้ววางแผนไว้หน่อยมันก็พออยู่ได้อยู่แล้วเนี่ย ทนเอาหน่อยเนี่ย เพราะว่ามันไม่เหมือนกันจริงๆนะ บุญบารมีไม่เหมือนกัน ถ้ามันลำบากก็ทนหน่อยแต่หาวิธีให้มัน สุขได้เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ทุกรูปแบบเนี่ย ว่าจะทำอย่างไรคนมีน้อยคนมีมาก หรือไม่มีควรจะทำอย่างไรเนี่ย ก็ศึกษาธรรมะเนี่ยก็จะทำให้เราได้ ดีใจภูมิใจสร้างความสุขขึ้นได้ในปัจจุบัน ฉะนั้นก็ฝากเป็นข้อคิดธรรมะนะไว้กับทุกท่านทุกคน นี่เพราะว่าชีวิตปัจจุบันมันยุ่งเหยิงเหลือเกินนะต้องอาศัยธรรมะมากๆนะ ฉะนั้นก็ขอให้ มีความสุขมีความเจริญในธรรมโดยทั่วกันตลอดกาลละนานเทอญ
สาธุ